อ่า โอ้ฮ้อน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุขุนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้ก็ทักทายพี่น้องนะครับเนาะครับผม ครับสวัสดีครับผม พี่น้องสุภูสุคนนะครับครับสวัสดีครับผมเป็นไงแน่นอนครับผม นะครับสบายดีบ่นะครับผม อืม ร่ำรวยเงินทองกันบ่นะครับเนาะช่วงนี้นะครับเนาะสถานการณ์ เป็นแบบใดกันแน่นะครับเนาะ กราบสวัสดีนะครับผมทุกคนเก่ามานะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีครั้งหนึ่งครับผมกราบสวัสดีนะครับผม อ่า ทุกทุกท่านนะครับผมที่เขามาคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็กราบสวัสดีนะครับผม อ่า ทุกทุกท่านที่ subscribe นะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมสำหรับการติดตามนะครับผม อ่าจากอ่าหลักสิบนะครับผม จากหลัก ร้อยหนึ่งสองร้อยคนนะครับที่เขามาติดตามผมนะครับผมวันนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับผมขอไปถึงแปดร้อยคนแล้วนะครับในช่องของผมเองนะครับเนาะ นะครับผมขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์นะครับผมทุกๆการกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับผม อ่าผมก็ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะจะได้มีกำลังใจนะครับผมในการอ่าหาข้อมูลดีๆนะครับพี่น้องเอามาลงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับเนาะ มื้อนี้ บ่มีหยังหลายพี่น้องเขามาทักทายพี่น้องนะครับเนาะแต่มี นะครับผมประเด็นร้อนแรง ล่าสุดมาให้พี่น้องได้ อืมระมัดระวังกันนะครับเนาะแจ้งเตือนกันนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเกาหลีก็ดีนะครับเนาะ เอ่อสำหรับคนที่กำลังสิมาก็ดีนะครับเนาะ กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมทั้ง พี่น้องอยู่เมืองไทยนะครับเนาะแล้วก็พี่น้องอยู่ในประเทศเกาหลีใต้นะครับผม กราบสวัสดีพี่น้องทั่วโลกเลยนะครับ <laughs> นะครับพี่น้องเนาะนะครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับเนาะทุกผู้ทุกคนร่ำรวยเงินทองด้วยพี่น้องเด้อครับผมช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับพี่น้องเนาะ แรงงานไทยส่วนมากสิเจอปัญหา นะครับผมเจอปัญหาเรื่องอันด้านอากาศนะครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับพี่น้องล่าสุดที่ ล่าสุดนะครับที่ แรงงานไทยได้มีการ เป็นลมล้มเสียชีวิตนะครับผมในขณะการทำงานนะครับเนาะในงานสวนงานไร่ก็ดีนะครับเนาะอืมได้มีการเกิดอาการช็อกอาการ น็อกเคยมาอาการน็อกนะครับเนาะอาจจะ เกิดจากหลายสาเหตุอาจจะร่างกายบ่สมบูรณ์ นะครับผมร่างกายบ่สมบูรณ์กับการประกอบกับการว่าเออ เฮากินเหล้าหลายนะครับไปเจองานที่หนักแล้วก็แดดร้อน นะครับผมเพราะว่าบางที่เฮ็ดงานในเฮาเนาะเฮ็ดงานในเฮาใหญ่ๆ เฮ็ดงานในเฮาบ่มีลมอากาศถ่ายเทนะพี่น้อง อากาศก็บ่ถ่ายเทไปที่นี่ก็ หายใจบ่ทันก็สิเกิดอาการน็อกนะครับเนาะขนาดผมนะครับ ว่า เฮ็ดงานแบบว่าบ่ค่อยอยู่ใน เฮ็ดงานนี่อยู่เทิงตึกนี่ลมเย็นๆยังมีอาการแบบโอ้ปวดหัวมัวเก่านะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเนาะอากาศร้อนก็จะไปกินเหล้าหลายนะครับเนาะ นะครับ ช่วงนี้นะครับพี่น้อง มีเรื่องมาเว้ามาจากันนะครับพี่น้อง ซุมื้อนี้เหตุการณ์หลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปหลายนะครับเนาะเพราะว่าประเทศเกาหลีใต้เขาเปลี่ยนผู้นำนะครับเนาะ เกาหลีใต้ อาจสิบ่ใช่สวรรค์ ของ นักล่าเงินวอน หรือเขาเอิ้นกันในนามว่า ผีน้อย นะครับผม อาจสิบ่ใช่สวรรค์สำหรับผีน้อยอีกต่อไปนะครับเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ เขาได้เริ่มการกวดขันนะครับเนาะเออประกาศจับขึ้นป้ายใหญ่เลยนะครับเนาะหลายๆพื้นที่ แล้วก็มีหลายๆพื้นที่ ที่โดนกันไปแล้ว หลายคือกันนะครับพี่น้องโดนจับกันหลายนะครับผมเพราะว่านโยบายของผู้นำคนใหม่ของประเทศเกาหลีใต้นะครับเนาะเขาขึ้นป้ายใหญ่เลยว่า อืมปราบปราม อ่าผู้อพยพ พำนักแบบผิดกฎหมายนะครับเนาะเออ คือเขาไม่ได้สนใจนะครับว่า ประเทศเขาสิต้องการแรงงานแบบนี้ เออแต่ว่าเขาสิจัดการอ่า แรงงานที่อยู่แบบผิดกฎหมายนะครับผมบ่ได้ อยู่แบบผิดกฎหมายเขาสิ ขึ้นป้ายเลยว่า ประกาศจับเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม ทุกๆท่านก็ใส่ความระมัดระวังในการทำงานกันนะครับเนาะในการใช้ชีวิตในประเทศเกาหลีใต้นะครับเนาะ นะครับ การใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ ให้อยู่รอดปลอดภัยนี่มันบ่ใช่เรื่องยากนะครับผม หนึ่งนะครับผมเฮาจะไปเฮ็ดอีหยังที่มันส่อเสี่ยงต่อกฎหมายของเขานะครับอยู่เงียบๆอยู่แบบธรรมดาอยู่แบบบ่ต้องกระโชกโฮกฮากบ่ต้องกระโตกกระตากนะครับเนาะอยู่แบบเงียบๆง่ายๆแล้วพ่อพี่น้องก็สิอยู่กันสบายนะครับ อีกอย่าง นะครับผมช่วงนี้เขาเข้มงวด ในการตรวจตาผีน้อยหรือว่าแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับผมอยู่แบบผิดกฎหมายนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เข้ามานะครับพี่น้อง คนที่เข้ามาก็สิมีความเสี่ยง คนที่คนที่เข้ามาก็สิมีความเสี่ยงเสี่ยงหยังเสี่ยงที่สิบ่ผ่านตม นะครับเนาะ เหตุหลักๆตอนนี้คนที่บ่ผ่านตมนี่ มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผ่านตมอยู่มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง อ่าขณะนี้นะชั่วโมงนี้ แม้ว่าเกาะเซจูสิเปิดแบบว่าบ่ต้องลงทะเบียนก็ตาม มาเกาะเซจูแล้วเนี่ยพี่น้องบ่สามารถสิบินเข้ามาในเมืองใหญ่ได้นะครับ บ่สามารถสิเดินทางเข้ามาในเมืองใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นคือว่าอยู่เฉพาะเกาะเซจูแค่นั้น นะครับ บ่สามารถสิข้ามมาในเมืองได้นะครับพี่น้อง บ่สามารถสิเข้ามาในตัวเมืองใหญ่ตัวเมืองหลักเขาได้นะครับ ต้องฟังกันให้ดีนะครับเนาะบ่แม่นว่า ไปฮอดแล้ว สิไปหันไปนี่ได้มันบ่แม่นนะครับพี่น้องต้องทำความเข้าใจหมู่นี้ตามที่ผมบอกไปคลิปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนาะ อ่าผมขอย้อนไปถึงหลักการการผ่านตมอีกและมีหลายๆคอมเมนต์ทักเข้ามาถามผม ว่า ต้องเตรียมตัวแบบใดนะครับเนาะ เวลาถือตมเรียกเข้าไปนะครับเนาะ ผมบอกเลยว่า พ่อพี่น้องเวลาไปน่ะ นะครับเขาด่านตรวจนะครับเนาะ บางคนอาจจะบ่เรียกตรวจบางคนอาจจะถูกเรียกตรวจเพราะว่าเขาสงสัยใน เอกสารหรือว่าในตัวตนของเขาเขาก็สิเอิ้นเขาไปสอบถามเพราะฉะนั้นแล้วการเขาไปสอบถาม เข้าห้องออฟฟิศสอบถามเนี่ย เข้าห้องตมโดนสอบถามเนี่ยโดนตรวจสอบเนี่ยพ่อพี่น้องบ่ต้องไปตกใจนะครับเนาะเพราะว่าเขาตั้งใจไปเที่ยวอยู่แล้ว นะครับผม ขอควร ปฏิบัติเวลาถูกตม แล้วก็เตรียมตัวก่อน เตรียมตัวก่อนที่สิเดินทางต้องเตรียมแบบนี้เด้อพี่น้อง เงินสด เงินสดพี่น้อง เงินสดพี่น้องพกไปเลย ห้าหมื่นขึ้นไปพกเป็นเงินสดไป นะครับเนาะพกเป็นเงินสดไปเลย แล้วก็ พกเป็นเงินสดไปแล้ว บัดที่นี่ บัตรเครดิตมีเท่าไหร่คนไปให้หมด เป็นบัตรเครดิตนะ บัตรเครดิตพกไปเลย พกไปมีเท่ามีจากใบก็พกไป บ่ได้จำเป็นว่าของผู้ใดผู้ใดพกไปเลยบัตรเครดิต นะครับผมเป็นหลักฐานอีกแบบหนึ่งที่ ตมเขาสิเมืองประกอบการตัดสินใจว่าสิให้ผ่านหรือบ่ผ่าน เงินสด นะครับผมพี่น้องสมุดบัญชีอย่าเอาไปเด็ดขาด คันเอาไปปุ๊บมันตรวจพ้อปุ๊บมันถามเด้เอาเป็นหยังบัญชีคือบ่เดิน เงินในบัญชีคือมีอยู่ซ้ำนี่เออมันสิเรื่องยาวบ่ต้องพกไปบัตรสมุดบัญชีบ่ต้องพก นักท่องเที่ยวเขาบ่พกสมุดบัญชี เงินสดนะครับผมบัตรเครดิตต้องมีนะครับผม สมุดบัญชีบ่ต้องพกแล้วก็ตอบคำถามตอบเฉพาะสิ่งที่เขาถามอย่าเว้ายาวสาวความยืดไปฮอดเรื่องอื่น อยู่ซื่อๆนะครับผมบ่ต้องไปตอบคำถามอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นแล้ว คนส่วนมาก ข้อมูลในโทรศัพท์สิบ่ลบออกไง อืม ข้อมูลแชทข้อมูลอย่างต่างๆนะที่แชทถามคนในเกาหลีว่าจังซั่นจังซี่อย่างมากมายหลายอย่างเฮ็ดของเฮ็ดงานจังซั่นจังซี่อย่าไปหาเฮ็ดจังซั่น ติดต่อผู้ใดไว้ลบทิ่มให้หมด นะครับเนาะลบลบแชทลบหยังออกทิ่มให้หมดแล้วบัดทีนี้ พ่อพี่น้อง พอขั้นตอนนี้มาฮอดแล้วแม่นบ่อืม ขั้นตอนต่อไป สิ่งแรกที่เขาเอิ้นเข้าห้องตรวจตมนะครับพี่น้อง สิ่งแรกที่เขาสิตรวจสอบก่อนเลยสิถามก่อนเลย เขาสิถามหากระเป๋าเงิน อ่า เขาสิถามว่ามึงมีเงินเท่าใดมึงมาเที่ยว เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องบ่ต้องย้านว่าเขาสิเอาเงินนะครับ เขาบ่เอาเงิน เขาแค่ตรวจสอบเบิ่งซื่อนะครับผม พกไปเลยเงินสดน่ะนับให้มันเห็นเลย ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ถึงแสนหนึ่งก็ว่าไป นี่คือการไปท่องเที่ยวนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นว่าพี่น้องพกเงินไปสองหมื่น พกเงินไปสองหมื่น ใช่ว่าสิไปเที่ยวห้ามื้อ สองหมื่น สองหมื่นบาทไทย เปรียบถ้าแลกเป็นเงินเกาหลีนี่ก็สิได้อยู่ประมาณสี่แสนวอน สี่แสนวอนนี่ค่าห้องเช่าพี่น้องก็คืนละแสนแล้ว พอพี่น้องไปเที่ยวห้ามื้อเห็นบ่ ค่าห้องคืนละแสน พกเงินไปแค่สองหมื่นก็เป็นไปบ่ได้ที่คุณสิผ่านตมแล้ว มันบ่สมเหตุสมผลกับการท่องเที่ยวของคุณเลย นะครับ นั่นแหละครับผมพี่น้อง แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ คนน่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะสิผ่านตมมาพี่น้อง อืม นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง มีพี่น้องทักทายกันเข้ามา สอบถามกันเข้ามาครับในช่อง YouTube ของผมนะครับผม สอบถามกันเข้ามาหลาย นะครับพี่น้อง ผมก็ตอบได้ อาจสิตอบได้บ่หมดนะครับเนาะ นะครับผม มื้อนี้ก็มีข้อมูลนะครับพี่น้อง นี่แหละข้อมูลที่จำเป็นนะครับพี่น้องหลักๆเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยพี่น้องเข้ามาฟังเด้อผู้ใดอยากได้ความรู้หรือว่าผู้ใดอยากมี ผู้ใดยังบ่มั่นใจในการสิตอบคำถาม ตอบคำถามเนี่ยเราบ่ต้องจำเป็นสิไปตอบอีหยังยาวตอบเฉพาะสิ่งที่เขาถามนะครับพี่น้องนะครับ ตอบเฉพาะสิ่งที่เขาถามนะครับผมจะไปตอบอีหยังยาวมากมายนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งฝากเตือนนะครับผมพี่น้องคนไทยนะครับผมในเกาหลี นำนะครับเนาะนะนะครับฝากเตือนนะครับผม เฮ็ดอีหยังคือว่าเว้าง่ายว่าเฮาอย่าเฮ็ดกระโตกกระตากนะครับเนาะว่าตามสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับพี่น้องพวกตมหรือว่าตำรวจเนี่ยมันฮู้หมดเลยนะครับผมพวกติ๊กตง TikTok ที่ลงไป นะครับผมพวกดาว TikTok ทั้งหลายแต่นะครับเนาะลงไปแล้วลงพื้นที่ลงที่อยู่ของออกไปถูกจับกันไปกันหลายคนแล้วนะครับพี่น้องนะเออฝากเป็นเอ่อ แจ้งเตือนให้พี่น้องนะครับเนาะให้ระมัดระวังนะครับเนาะสำหรับคนที่กำลังสิเข้ามานะครับผมการผ่านตมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับพี่น้อง ไปสอบถามมึง เขามาสอบถามมึงของผมได้นะครับผมแล้วก็มาฟังคลิปของผมเนี่ยนะครับผมพ่อแม่สิได้พ่อแม่พี่น้องสิได้ข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจบ่มากก็น้อยนะครับเนาะ พี่น้องขอเสริมอีกนิดนึงนะครับผม บางคนถูกจี้คำถามเพราะหยังเพราะว่าเวลาเขาเอิ้นเข้าห้อง เวลาเขาเอิ้นเข้าห้องไปไปสอบถามเพิ่มเติม เห็นบ่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักสิออกอาการแบบว่ากระวนกระวายอาการแบบว่าตื่นเต้นนะเวลาเขาถามอีหยังตื่นเต้นอย่างเขาจับพ่อแม่พี่น้องทำตัวให้สบายๆเขาถามอีหยังมาก็ตอบไปตามที่เขาถามบ่ต้องไปตอบอีหยังมากมายข้อมูลเคยแชทเคยหยังลบทิ้งให้หมดให้เหลือเป็นไปได้ให้สร้าง moment แบบว่าเออเขาไปเช็คอินสอบถามหาแหล่งท่องเที่ยวเขาสิไปหม้องนี้หม้องนี้หม้องนี้เออมันเข้าไปเห็นปุ๊บอ้าวโอ้หม้องนี้มันเข้าอินเทอร์เน็ตไปหาหม้องเที่ยวตัวนี่เออเขาเห็นจังซี่เขาสิดีกว่าเออไปเที่ยวหม้องใดพี่น้องก็ search หาเมืองในอินเทอร์เน็ตเอาทิ่มค้างไว้จังซั่นล่ะบ่ต้องไปลบออกนะครับผมข้อมูลการท่องเที่ยวบ่ต้องไปลบออกว่าเออไปเที่ยวหม้องนี้เออหม้องช้อปปิ้งเกาหลีอยู่หม้องใดเนาะเออหม้องหม้องช้อปปิ้งสถานที่ช้อปปิ้งเกาหลีใหญ่ๆอยู่หม้องใดสถานที่กินอาหารอยู่หม้องไหนแหล่งท่องเที่ยวอยู่หม้องใดแน่เออเขาเช็คเบิ่งจังซี่สามารถเอาทิ่มไว้ได้บ่ต้องลบออกไปแต่ว่าส่วนมากแต่ว่าข้อความที่พี่น้องอ่าได้แชทหาหมู่หาพวกถามเรื่องการเรื่องงานพอพี่น้องลบทิ่มออกให้หมดเรื่องพวกนั้นนะครับเนาะนะครับผมสุดท้ายนี้ครับพี่น้องนะครับผมก็มีแนวมาอ่าแนะนำกันนะครับผมแล้วก็มีข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนะครับแรงงานผิดกฎหมายคนที่เขามาทำหรือคนที่กำลังสิเข้ามานะครับเนาะนะครับผมให้ระมัดระวังตัวนะครับเนาะเพราะว่าอ่ารัฐบาลชุดนี้นะครับเนาะเขาปราบปราบปรามหนักอีหลีนะครับเนาะอืมเขาไม่ได้สนใจนะครับว่าอ่าประเทศเขาสิขับเคลื่อนอ่าธุรกิจด้วยแรงงานแบบผิดกฎหมายหลายนะครับเนาะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับเนาะเขาพ่อเขาเห็นเขาก็จับนะครับเนาะใส่ความระมัดระวังในการใช้ชีวิตในเกาหลีใต้นะครับเนาะสำหรับแรงงานผีน้อยของเขานะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องมีข้อมูลนะครับมาทักทายพี่น้องแล้วก็มาพูดคุยกันประมาณเท่านี้นะครับผมก่อนอื่นเลยขอขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับผมขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับนะครับผมพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามช่องอ่าบ่าวสารคามผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับผมจากหลักร้อยสองร้อยขึ้นมาเป็นแปดร้อยนะครับผมนะครับผมเป็นไม่ได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะแชร์ออกไปแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจนะครับผมให้ครบพันเร็วๆเด้อครับเด้อนะครับผมคันแม่นครบพันปุ๊บผมก็สิมีดีๆผมก็สิมีอหย่างดีๆมาครับผมมาแจกมาแถมพี่น้องนะครับเนาะถ้าให้ช่องผมครบพันก่อนนะครับเนาะอ่านั่นแหละครับผมพี่น้องก็จังไหนก็ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกที่หนึ่งนะครับเนาะนะครับผมขอบคุณหลายๆทุกๆการติดตามนะครับเนาะเอออ่าพอมียอดผู้ติดตามมาคอมเมนต์ดีๆมานะครับเนาะผมก็มีกำลังแรงใจนะครับเนาะได้หาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับประเทศเกาหลีใต้เกี่ยวกับแรงงานไทยเฮานะครับการเคลื่อนไหวของเกาหลีใต้เป็นจังไดแน่บอกเลยนะครับว่า เกาหลีใต้ชั่วโมงนี้อาจสิบ่แม่นสวรรค์ของนักล่าเงินวอนอีกต่อไปแล้วนะครับเนาะสำหรับแรงงานที่มาแบบผิดกฎหมาย อาจสิบ่ใช่สวรรค์สำหรับแรงงานผิดกฎหมายอีกแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเขาปราบปรามหนักนะครับช่วงนี้นะครับเนาะอาจจะบ่ใช่สวรรค์นะครับเนาะ เออนั่นแหละศึกษาหาข้อมูลดีๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็มาติดตามช่องผมไว้นะครับผมมีอย่างดีๆผมสิมาลงให้พี่น้องฟังเสมอ สำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆท่านนะครับเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผมนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นให้ได้เงินแสนคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้ครับผมบ่าวสารคามผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ครับผมลากันไปก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ